วันนี้ครับมาดูภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนนะเรื่องอะไร
Gundam SEED Freedom
เป็นไง
เพื่อนกูรักมึงว่ะภาค Freedom
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วหนังฉายกี่โมงอ่ะ
เนี่ยฉายแล้วเนี่ย
อ้าวฉายแล้วโมทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็พี่ช้
ไปดิ
ไปดิ
า
A few moments later.
สวัสดีครับ มาจาก MetalBridges นะครับ ขอทราบความรู้สึกช่องเฮียเอ็มหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปรับงานเมื่อไหร่
เดี๋ยว ใช่เหรอ
เอา ก็ไม่รู้ว่าเขาจ่ายค่าตัวผมมาเดี๋ยวเขาจะบอกว่าจะพาผมไปกินตีน้อยวันเนี้ย อ่ะนะฮะ
ใช่ตีน้อยเหรอ
ตีน้อยเหรอ
ตีน้อยตีน้อยเองว่ะ
เอ้าไม่ใช่เนื้อแท้เหรอ
เออเอาเหอะเอาเหอะยังยังดียังดียังอยู่ยังดีอยู่ อ่ะว่ายังไงบ้างหนังรู้สึกไงบ้าง
อ่าอ่าของผมก่อนได้ไหม
ใช่
ถามว่าถ้าถ้าเป็นแฟนแฟน Gundam SEED อะชอบนะ คือมันถ้าถ้ามันเป็นเนื้อเรื่องถ้าถามว่า service ไหมมันก็ service แฟนๆอะภาคเนี้ยแต่ถามว่าปมอะไรเงี้ยคือมันเป็นปมที่ต่อจากภาค
อืม
Destiny มาเลย ที่ว่าสามารถเอ่อเรียกว่าอะไรไงอะเล่นในแง่มุมของเอ่อความคิดคนได้อะไรเงี้ยอืมใช่
อ่ะนะฮะ และมาถามคนแก่บ้างดีกว่า คนแก่อย่างพี่รู้สึกไงบ้าง
ความรู้สึกหลังดูนะเอาจริงๆอ่ะ
เออ
มันมันเรียกว่าไงม่วนจอย
ม้วนจอย
เรียกแบบม่วนจอยทุกทุกซีนทุกทุกฉาก ไม่ว่าจะหุ่นหรือตัวละครหรือเนื้อเรื่องที่โผล่ออกมาเนี่ย
อืม
เขาตอบแฟนๆได้หมดเลย
อืม
นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำถามว่าสิ่งที่คีราทำไปอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะ มันมีผลกระทบมาถึงปัจจุบันอ่ะ จริง ๆ แล้วที่มันทำไปอย่างนั้นอ่ะ มันถูกหรือมันผิด ความรักของตัวละครในแต่ละคู่นะว่ามันดำเนินการมาอย่างไร แล้วก็การเติบโตของตัวละครที่แบบหลาย ๆ คนขัดใจกับไอ้ตัวละครเนี้ย แต่พอมาภาคเนี้ย ตัวละครเนี้ยมันได้เติบโตขึ้นแล้ว
เอ้คุณคุณนะ เหมือนใครแถวๆนี้เนาะขัดใจเนี่ย
อ่า อืมไม่ใช่สิ
อ่า
เอาเป็นว่าคุณชอบ
แต่
Gundam SEED ยังไงคุณก็ต้องมาดู แล้วก็อย่าให้ใครมาทำลายความฝันคุณโดยการถูก
นะฮะ
spoil อ่า
แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับผมเนี่ยแนะนำก่อนว่าย้อนดูสักหน่อยก็ยังดีนะครับ เพราะว่าพี่พี่พี่ใกล้ไปเดี๋ยวหน้าบวม <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นฉาก fan service ค่อนข้างเยอะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าสมมติใครไม่มีเวลาดูก็ไปดูสรุปได้ที่ช่อง Metal Bit
อ่าใช่ MetalBridges ทำไว้แล้ว แต่บอกเลยว่าหนังจะดีกว่านี้ ถ้าอีชินมันตาย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ calm down calm down calm down สเตล่า <laughs> นะฮะ บอกเลยว่าหนังดีสนุกนะครับ เข้าโรงวันที่ 8 นี้นะครับ
แปดกุมภา
แล้วต้องต้องเตรียม
8 กุมภา
ต้องเตรียมตัวอะไรอีกไหมหลังจากจากโรงแล้ว
แต่ต้องเตรียมตัวอะไรอีกไหมกำเงินไว้ พีบันไลมันมาแน่ๆเออ
ถ้าคุณได้ดูจากภาพข่าวที่ทางบันไดปล่อยออกมา
มันมีมากกว่านั้น
อันนั้นอ่ะ มันแค่นี้เองเว้ย
ใช่
เชีย
มันแค่นี
เราคิดว่ามั้นเยอะแล้วนะ แต่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ที่มันออกมานะชี้สามารถชี้ได้ไอ้นี่ก็พีบันไดไอ้นี่ก็พีบันไดไอ้นี่ก็พีบันไดนี่พีบันได
คือมันเซอร์ไพรส์มาก มันเซอร์ไพรส์มาก
ใช่ ได้ข่าวว่าพี่น็อตแห่ง MetalBridges บอกจะเหมาทุกตัวเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
เมียด่าก็ไม่กลัวเออ
โอ้ยอย่าไปกลัว
เนี่ยคนเนี้ยบอกเลยพ่อบ้านใจกล้าดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ใช่
พี่น็อตแห่งเมทัลบิด
พอบ้านใจกล้าดิซื้อมาแล้วให้เมียต่อ
เอ้า <laughs> ลูกก็ไม่เลี้ยง เมียก็ต้องใช้นะฮะ ฝากติดตามช่อง MetalBridges ด้วยนะครับ
แล้วช่องแบร์ไม่ต้องติดตามนะครับ
เอาเดี๋ยวยังไงยังไงนะคะ